คำว่าสังโยชน์ สังโยชน์ก็คือ เครื่องร้อยรัดจิตของ สัตตานังเนี่ย ที่พระศาสดาทรงหมายถึงก็คือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ย สังโยชน์นี่จะว่าไปแล้วก็คือเป็น รากเหง้าของปัญหาหรือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเลยแหละ นะที่แสดงออกมาเนี่ย ให้เห็น ใน สัตว์นะบุคคลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามเนี่ย ในรูปแบบที่พระองค์หมายรวมก็คือรูปแบบของราคะนั่นเองที่ปรากฏออกมา หรือโลภะนะนะปรากฏออกมาในรูปของความโลภบ้างนะ โทสะความโกรธความคับแค้นบ้างนะ ในรูปแบบของโมหะความหลงคือความ ไม่รู้เนี่ย นะว่าอะไรเป็นราคะอะไรเป็นโทสะนะ ซึ่งจะมากน้อยนะ แตกต่างกันไปนะตามอนุสัยของ ความเคยชินนะของสัตว์นะ ของเทวดาของมนุษย์นะที่สั่งสมมาใน อดีตนั่นเองตามที่พระศาสดาทรง จำแนกไว้เนี่ย นะแต่เมื่อมาพิจารณาใน บทพระยัญชนะและอัฏฐาเนี่ย ในแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยที่พระองค์ทรง แบ่งสังโยชน์ไว้เนี่ยเป็น ก็คือเบื้องต่ำห้าก็คือ สักกายทิฏฐิ นะความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในปฏิปทาข้อปฏิบัติความดับทุกข์เนี่ย ศีลปตปามาสนะการไป ถือศีลและพรตเนี่ยก็คือข้อปฏิบัติทางกายทางวาจาเนี่ยศีลปตปามาสคือศีลและพรตผิดความมุ่งหมายที่แท้จริงนั่นเอง กามฉันทะคือความใคร่นะ ใน รูปเสียงกลิ่นรสนะและสัมผัสนะนั่นเองพยาบาทคือความคับแค้นความไม่พอใจนะอันนี้เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ และสังโยชน์เบื้องสูงก็คือห้าเหมือนกันก็คือ รูปราคะ อรูปราคะมานะ อุทธัจจะและอวิชชาเนี่ย เมื่อพระองค์ทรงแจกแจงออกมาอย่างนี้เป็นสังโยชน์สิบเนี่ย ก็ นะ เป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะ แม้แต่สังโยชน์ตัวแรกเนี่ยที่ชื่อว่าสักกายทิฏฐิเนี่ย ความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนเนี่ย นะ เราเองก็ยังไม่ได้เห็นแจ้งแทงตลอดนะตราบใดที่ยังไม่ได้มีการ อบรมศีลนะสมาธิและปัญญาให้มากพอนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เมื่อมีการกระทบสัมผัสทางอายตนะนะคือตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสเนี่ยใจถูกต้องธรรมอารมณ์แล้วเนี่ย ก็จะเกิด ความรู้สึกนะที่เรียกว่าเวทนาเนี่ยก็คือพอใจบ้าง ไม่พอใจบ้าง หรืออาการนะความ คิดนึกนะความรู้สึกนะคือการปรุงแต่งนั่นเอง ก็จะเกิด ขึ้นนะด้วยอาการความรู้สึกว่าเนี่ย นะเช่นเราดีกว่าเขา เขาดีกว่าเรา เราเก่งกว่าเขาเขาเก่งกว่าเรา เราร่ำรวยกว่าเขานะเขาร่ำรวยกว่าเรา นะเรามีเกียรติยศ ชื่อเสียงมากกว่าเขาเขามีเกียรติยศชื่อเสียงมากกว่าเรา เราได้เปรียบเราเสียเปรียบนะเราชนะนะ เขาชนะเรานะ เราได้มากกว่าเขา เขาได้มากกว่าเราเนี่ย นะ ลักษณะเป็นคู่ๆอย่างเนี้ยนะลองไปพิจารณาดูเอง ในแต่ละ ตัวตนนะของบุคคลแต่ละคนนั่นเอง ถ้าความรู้สึกเป็นคู่ๆอย่างนี้ยังปรากฏอยู่เนี่ยก็แสดงว่า นะสักกายทิฏฐินะ ความเห็น ว่ามีตัวตนก็ยังมีอยู่นั่นเองนะ แม้แต่สังโยชน์ตัวแรกคือสักกายทิฏฐิเนี่ย เราก็จะต้องเห็นด้วยปัญญาก่อนจึงจะละได้ ถ้าไม่เห็นก่อนเนี่ยก็ละไม่ได้นั่นเอง ถามว่าใครบ้างที่สามารถที่จะยืนยันได้ว่านะ ตนเองเนี่ยเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะเห็นแจ่มแจ้งแทงตลอดแล้วตามความเป็นจริงในสังโยชน์ทั้งสิบเนี่ย นอกจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ ก็คือพระพุทธเจ้า และและพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้วเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่จะตีความหมายหรือเข้าใจความหมายไปตามที่ พระเถระรุ่นก่อนๆนะได้แปลไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งพอจะตามรู้นะตามเข้าใจและตามเห็นได้นะ แต่จะเห็นรากเหง้าของปัญหาหรือกิเลสคือสังโยชน์สิบนี้ได้ชัดเจนนั้นนะ จำเป็นจะต้องมีการลงมือปฏิบัตินะไปตามลำดับ คือศึกษาไปตามลำดับปฏิบัติไปตามลำดับนั่นเอง ก็คือปริยัติคือการเล่าเรียนนะ ปฏิบัติคือการลงมือปฏิเวทก็คือมรรคผลนะที่ปรากฏ นะเป็นแก่นสารที่เรา เกิดจากการปฏิบัตินั่นเอง จึงจะต้องมีการอบรมศีลสมาธิและปัญญาให้ถึงพร้อมในระหว่างการปฏิบัตินะ อบรมศีลสมาธิและปัญญาหรือการ นะ เจริญเนี่ยก็คืออริยมรรคนะเดินตามมรรคแปดนั่นเอง ก็ใช่ว่ากิเลสเหล่านี้จะหมดสิ้นไปเร็วตามที่ เราต้องการหรือความอยากของเรานะ ถ้ายิ่งเข้าใจผิดนะคิดว่าการอยู่กับเจ้าเรือน นะยังอยู่ครองเรือนอยู่เนี่ย ก็ปฏิบัติได้ แน่นอนนะก็เป็นการปฏิบัติในลักษณะของผู้ที่ยัง อยู่ กับเจ้าเรือนหรือหรือยังครองเรือนอยู่นั่นเองก็คือทำได้อย่างมากก็แค่นั้นก็คือเป็นผู้ นะมีศีล มีสมาธินะเป็นเบื้องต้นแต่จะให้ ได้ปัญญานะ รู้แจ้งแทงตลอดเนี่ย ก็จะต้องพัฒนาขึ้นไปนั่นเอง และจะละกิเลสได้นั้นก็ เป็นเรื่องยากนะกิเลสตัวละเอียดนะ เป็นเรื่องยากเพราะเจ้าของเองเนี่ยมองไม่เห็นกิเลสละเอียด กิเลสตัวละเอียดของตนเองเนี่ยเช่นเช่นความ ห่วงใย นะความอะไร ในบุตรภรรยาสามีทรัพย์สินเงินทองข้าวของสัตว์เลี้ยง และอื่นๆอีกมากมายซึ่งแต่ละคนเนี่ย เอา จิตไปผูกติดไว้นั่นเองด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่านี่ของเรานี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเรานั่นเอง นั่นคือสักกายทิฏฐินะ ดังนั้นที่เห็นว่าแม้ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ผู้ที่ได้ฟังธรรมจากพระศาสดาหรือ สาวกของพระศาสดานำธรรมนั้นมาแสดงเนี่ย แล้วเกิดความเชื่อความศรัทธาเนี่ย ก็จะต้อง หลีกออกจากกามนะ ก็คือหลีกออกจากเหย้าเรือนเนี่ยเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนนั่นเอง เมื่อเขาออกจากเรือนแล้วเนี่ยนะ เพื่อจะละความห่วงอะไรเนี่ยแต่ความห่วงอะไรนั้นก็ปรากฏขึ้นในสภาวะจิตของเขาอยู่นั่นเองเขาจึงค่อยๆมาปฏิบัติ นะด้วยการอบรมศีลสมาธิ และปัญญาเพื่อจะละกิเลสภายในจิตของตน และเมื่อละ กิเลส หรือสังโยชน์ทั้งสิบอย่างนี้ได้ หมดสิ้นแล้วเนี่ยก็จะอยู่เป็นผาสุกในทิฏฐธรรมก็คือในปัจจุบันนั่นเอง นะเมื่อยังไม่ตาย หรือปรินิพพานนะ การใช้คำว่าสุขเนี่ย เป็นภาษาของชาวโลกเพื่อให้เกิดความเข้าใจท่านเองแต่ความจริงเนี่ย พระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้วเนี่ยเป็นผู้นะไม่มีทุกข์แล้วต่างหากนั่นเองนะก็คือสิ้นทุกข์แล้วนั่นเองนะเพราะหมดอุปทานในขันธ์ห้านะ นั่นเองดังนั้นนักปฏิบัติหรือนักบวช ก็ตามเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าพอมาปฏิบัติธรรม แล้วได้ความสุขนะ ก็คือได้ลาภนะได้ยศได้ คำสรรเสริญมีชื่อเสียง ได้ปัจจัยสี่นะคืออุดมไปด้วย จีวรนะบิณฑบาตเสนาสนะและกีฬานปัจจัยเภสัชบริขารนั่นเอง ก็คือได้ปัจจัยเงินทอง ได้การบำรุงร่างกาย ด้วยยาชนิดต่างๆนะบริขารมากมายนั่นเอง นะโดยไม่รู้ว่านี่เป็นความสุขนะ ทางกามารมณ์ในแบบใหม่นั่นเอง ไม่ใช่ความสุขนะในเนกขัมมะหรือการหลีกออกจากกาม แล้วจิตเนี่ยก็จมติดเมาหมกอยู่ในกองทุกข์ต่อไป นะเมื่อเห็นผิด และก็ปฏิบัติผิดเนี่ยอันนี้เป็นอันตรายสำคัญเลยสำหรับ ผู้ที่แสวงหาทางหลุดพ้นก็จะหลงทางไปในลักษณะแบบนี้นะก็คือมิจฉาปฏิปทานั่นเอง